สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบๆกับช่องมาดามบูDKคือเก่าจ้ะมื้อนี้ก็มาพร้อมกับหิมะนะคะ มาพร้อมกับหิมะค่ะ ขาวสะอาดมื้อนี้ก็ติดลบประมาณสามองศานะคะ มื้อเช้า มื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาติดลบสี่จ้ะพี่น้องตอนนี้ก็เอ่อพอแต่หิมะลงก็สิมีความอบอุ่นแหน่จักหน่อยจ้ะมีความอบอุ่นขึ้นมาประมาณลบสามจ้ะพี่น้อง ลบสาม หิมะปีนี้ก็มาเร็วแล้วก็มาแห้งจ้ะพี่น้อง มาดามก็ถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศหิมะ อันในป่าแปดร้อยไร่นี่มาฝากพี่ตอนน้องเนาะจ้ะเนาะ มาสิให้เบิ่งบรรยากาศ ข้างในป่าจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศ มาเบิ่งอัน ต้นไม้จ้ะ มาเบิ่งอันต้นไม้ต้นดอกไม้ นี่เนาะจ้ะเนาะ จับได้แตะต้องได้จ้ะพี่น้องตกมาใหม่ๆนี่กินได้จ้ะพี่น้องเอาน้ำแดงเอาน้ำเฮเฮลูบอยมาเทใส่ก็เป็นน้ำแข็งใสเฮาดีๆนี่แหละจ้ะพี่น้อง เป็นน้ำแข็งใสเราดีๆนี่แหละค่ะเบิ่ง นี่แหละจ้ะ ของแท้จ้ะพี่น้อง ของแท้ๆเลยนะถ่ายทอดสดๆเมื่อบ่กี่นาทีมาดามก็ <coughs> อันไลฟ์สดไปแล้วนะจ๊ะเนาะไลฟ์สด ประมาณ สิบกว่านาทีนี่แหละจ้ะพี่น้องอยากให้พี่ให้น้องได้เห็นจ้ะเห็นกันสดๆเลยนะจ๊ะเนาะเห็นกันสดๆจะๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ เป็นแบบน้ำแข็งใสตกลงมาเขาก็สิเกาะจังซี่เนาะเกาะตามไม้ เกาะตามกิ่งไม้อย่างแบบนี้ นะคะ สวยงามจ้ะพี่น้อง คันนักเขานักเขากะเพิ่นกะสิ สิกลายเป็นน้ำแข็งเนาะจ้ะเนาะ นักเขานักเขาเพิ่นกะสิกลายเป็นน้ำแข็งจ้ะพี่น้อง เป็นน้ำแข็งที่พี่ น้องเคยเห็นนั่นที่ว่ามันย้อยตามมา นี่ มึงพี่น้อง โอ้ยคันบ่เย็นนี่ แต่ว่ามันก็เย็นนะพี่น้องเย็นเย็น ช่วงนี้ก็สิมีแต่ภาพหิมะเด้อจ้ะพี่น้อง หน้าหนาวก็บ่มีผักให้เก็บบ่มีเห็ดให้เก็บเด้อจ้ะพี่น้องก็สิมีแต่บรรยากาศ บรรยากาศแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องก็อดสาเบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิเป็น หิมะเนาะจ้ะเนาะเป็นหิมะเป็นนั่น อ่า ภาพบรรยากาศก็จะคล้ายๆก็จะเหมือนๆกันนะคะสิไปถ่ายอันซอกใดมุมใดก็สิเป็นคือกันจ้ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันหนาวเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งไปทางใดมันก็ สีขาวบริสุทธิ์ไปหมดจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็อีกหลายเดือนเติบอยู่อีก อีกหลายเดือนเติบอยู่พี่น้องจังสิ ได้มีเห็ด ได้มีผักมีหญ้าให้เฮาเก็บเนาะจ้ะเนาะ น่ะช่วงนี้ก็เบิ่งหิมะชมหิมะไปก่อนจ้ะพี่น้อง สิมีหิมะแน่แล้วก็คลิปกินแน่ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ก็สิบ่มีอีหยังให้พี่ให้น้องตื่นเต้นหลายจ้ะ ก็สิเป็นภาพหิมะแบบนี้แหละจ้ะ เพราะว่ามันหนาหนาวแล้วจ้ะเนาะ อันนี้มาดามได้ออกก็เลยออกมาเลยจ้ะออกมาเฮ็ดคลิปเนาะ สิละคันได้เข้าไปก็ออกบ่ได้แหละจ้ะพี่น้องเพราะว่าข้างในมันอุ่น ข้างในมันอุ่นคันได้เจออุ่นๆแล้วก็บ่อยากออกข้างนอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าข้างนอกนี่มันก็เย็นอีหลีจ้ะ อันนี้ก็อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่า อ่าบรรยากาศของอันคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างแดน ฮอดหน้าหนาวนี่มันหนาวส่ำใดพี่น้อง มันหนาวส่ำใด อยากอันถ่ายทอดอยากอัน ให้พี่ให้น้องได้เห็นจ้ะ คันหน้าร้อนก็ก็อยู่ได้จ้ะมีความสุขจ้ะ บ่ได้ใส่เสื้อผ้าหลายบ่ได้อันนี้ คือหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะคันหน้าหนาวนี่ก็โอ้ยใส่เสื้อผ้าจน หายใจบ่ออกพี่น้องมันใส่หลายคันใส่น้อยมันก็เย็นเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้อยมันก็เย็นคันใส่หลายมันก็อึดอัดหายใจบ่ออกก็จังซี่ล่ะจ้ะความยากความลำบากของคนที่อยู่ต่างประเทศจ้ะ แต่ว่าก็ต้องอดทนต้องอยู่เนาะจ้ะเนาะอีก บ่กี่เดือนก็มันก็ผ่านพ้นไปเนาะจ้ะเนาะ อีก บ่กี่เดือนก็ผ่านไปจ้ะ ก็อยู่กันจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อยู่กันมาหลายสิบปีแล้วก็แบบนี้แหละจ้ะคือเก่า ถึงเวลาหิมะลงก็ลงถึงหน้าร้อนก็ คือมาดามเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนี่แหละจ้ะ แต่ว่าก็เป็นตาสะออนอยู่มัน งาม งามเกินคำบรรยายจ้ะพี่น้อง